เพลง ฮักกี้วุกกี้เสร็จแล้วนะ mod ฮักกี้วุกกี้อ่ะ โอเค
วิ่งหนี
เอาเป็น
ไม่
พีเพ
ไม่ตั้งเลยแต่ว่าคนญี่ปุ่นนั้นคนเกาหลีว่าญี่ปุ่นนั้นต่ำๆไอ้เนี่ย
ดีอ่ะ
ลูกก้าวมา
โอเคดีมาก
มันปิดไอ้นั่นที่ตำแป๊บเดียวถึงอันทันที
ปั๊บเรียบร้อย เล่นโคตร
ไม่ได้ปลาลูกแมวมากเลย
หนุกมาก
แมวมากก็ไม่มีนะ
ไอ้นี่หมดยังไม่พูดอะไรสนุก ผมยังไม่ได้เล่นนะ
เจ๊มันยังเดี๋ยวมีมันงานได้มือตา
ผมแค่ดูคลิปอ่ะผมว่าเขา
มาเร่งมาได้
ผมปรับเป็นโหมดอะไรเมื่อกี้
เดี๋ยวมีเกอร์นั่นนักไป
easy ใช่ไหมเฮ้ยทำไมมันนานๆอ่ะเอ้ยเดี๋ยว เห็นเขาบอกอ๋อ
ปีไปเนี้ยเลยมั้งเตี้ยเลยมั้ง
มาแล้ว มาแล้วเอ้ยมีเวลาจำกัดด้วยเนี่ยนะ3ใช่ไหม
ไปต่างเรื่อง
แล้วก็ทำไมไอ้นี้มันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอแล้วอันนี้มันต้องมาอยู่ข้างล่างเหรอ อันนี้ขึ้นไปอยู่ข้างบนหรือเขาปรับเปลี่ยนใหม่หมดนี่ ดีนะ
เรื่อง
เดี๋ยว เฮ้ยมันเล่นยากว่ะ เฮ้ยเล่นยากเดี๋ยว ผมว่าคลิปยาวแน่นอน คลิปน่าจะไม่ยาวเลยผมว่านะ ถ้าอยากให้ผมแบบโหลด mod อะไรก็พิมพ์มาเลยนะ mod ในเกม Friday Night Funkin' นะครับ นะก็ไปโหลดเลยครับ แต่อย่าเอาโหมดยากๆนะครับเพราะว่าผม ยังเล่นไม่เก่งนะ เพลงนี้ผมก็พอเล่นได้นะ โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งสดต้องดูนะ อันนี้คือโรงงานป๊อปปี้เพทามใช่ไหม โอ้ยเดี๋ยว โรงงานทดลองตุ๊กตาผิดพลาด ตุ๊กตาที่ชอบกอด ชื่อว่าเจ้าตุ๊กตากี้วกี้ ภาพเหมือนในเกมมากนะครับ
เดี๋ยวขึ้นมาเนี่ย
ตรงนี้เป็นขั้นบันไดนะหลังอะไรไม่รู้อะ โอเคพอแบบมันก็เล่นง่ายอยู่นะ ก็ไม่ค่อยยากนะ ทำไมต้องเป็นเพลงโยโยโย่ข้างหลัง
เย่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 
อะไรเนี่ย
เย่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 
ปา เปเปเปปา คนข้างหลังที่นั่งอยู่บนลำโพงผมไม่รู้จักนะ ปาปาเปเปปาปาปาเปเปปา ปูเปปูเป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 บัมบุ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 มปาปาปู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 บัม โอ้ยอย่าลืมต้นรัวมาดิ มันยากนะต้นรัวน่ะ เอ้ยเดี๋ยว จบ เรียบร้อย ก็อยากให้ผมแบบโหลดหมวดอะไรก็ ส่ง เขียนมาใต้คอมเมนต์ได้นะ แต่อย่าเอาหมวดยากๆครับผมเพราะผมเล่นไม่เก่งนะ ส่งมาได้เช่นหมวดแบบเล่นง่ายๆนะ นี่นะก็ มีแค่นี้แหละก็อันนี้คือฮักกี้วักกี้ปีนท่อนะ โอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกก็เขียนมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้เราต้องขอลาไปแล้วบาย